อ๋อพี่ตรงนี้มีศาลาด้วยเหรอ
ใช่มีศาลาพื้นที่ร้างตรงนี้เนี่ย
เข้าไปเลยไหม
ฮะ เฮ้ยเฮ้ยอากาเฮ้ย ถอยมาก่อนถอยมาก่อนเฮ้ย
เหมือนมันท้องอ่ะพี่ผู้หญิงท้องอ่ะ
หาเหมือนผู้หญิงท้องด้วย
ใช่
เฮ้ยเหมือนคนท้องเลย เขาที่แล้วมาไม่ได้สังเกต เฮ้ยปากกาปากกาเฮ้ยทางนี้เฮ้ย
ไหน จริงหรือเปล่า
ใช่
เฮ้ย ใช่หรือเปล่า เหมือนมันท้องมันก้มลงแบบนี้พี่
หาเหมือนคนท้อง
ใช่เนอะ เหมือนคนท้องเลย
ใช่ใช่ครับทุกคนเอ่อดวงวิญญาณ พี่สาวครับ
ฮัลโหลพี่ พี่ครับ ได้ยินผมไหม
เฮ้ยไปดักรอ สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับอยู่กับผมอีกแล้วนะแจ้งนะครับจากช่องเล่นกับผีนะครับวันนี้ผมก็ได้กลับมาที่ พื้นที่ร้างแห่งนี้นะครับที่เจอดวงวิญญาณผู้หญิงสาวนะใช่ผมไม่ได้มาคนเดียวมากับพากานะครับ
สวัสดีครับ
อืม
พกาฟรีเดย์ Channel นะครับ
อืม
ใครที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปผมมาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม
ครับผมอ่าถ้าพร้อมแล้วเข้าไปสำรวจข้างในดูเลยพากา ไปกันเลยครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมกับผักกาเนี่ยได้เข้ามายังพื้นที่ร้างแห่งนี้แล้วนะครับ บรรยากาศที่นี่เนี่ยยังวังเวงเหมือนเดิมเลยผักกา กาเดินนำหน้าไปก่อนเลยนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะเดินข้างหลังผักกานะ ถ้าเจออะไรก็อย่าวิ่งนะ
ครับพี่ อ๋อพี่ตรงนี้มีศาลาด้วยเหรอ
ใช่มีศาลาพื้นที่ร้างตรงนี้เนี่ย
เข้าไปเลยไหม
ฮะ เฮ้ยเฮ้ยอากาเฮ้ย ถอยมาก่อนถอยมาก่อนเฮ้ย
เหมือนมันท้องอ่ะพี่ผู้หญิงท้องอ่ะ
หาเหมือนผู้หญิงท้องด้วย
ใช่
เฮ้ยเหมือนคนท้องเลย เขาที่แล้วมาไม่ได้สังเกต เฮ้ยหายไปไหนอะ กะ
นู่
หายไปไหน เฮ้ย เสียงอะไรวะ
เสียงกิ่งไม้พี่
เสียงกิ่งไม้
เอาหาย
ฮะ
หาย
หายไปไหน
ไม่รู้อ่ะ
หายไปในความมืดเลย
โอ้พี่ ยังอยู่ตรงนี้นะครับพี่ๆนะ
ปากกาเรียกดวงวิญญาณออกมาดิ
ดวงวิญญาณที่อยู่ที่นี่นะครับก็ถ้า
อืม ถ้าเฮียนจริงเนี่ยออกมาให้พวกผมสองคนได้เห็นอีกที
ถ้าเฮี้ยนจริงนะผมถ้าผมพี่แจ้งแน่ ได้เห็นได้พบกันหน่อยนะครับ
ครับผม มา อ่า
เมื่อกี้เห็นยังยืนตรงนี้ตรงๆเลยนะพี่นะ
ใช่เมื่อกี้เนี่ยยืนตรงนี้เลยครับเห็นเต็มตาเลยนะ เฮ้ย อะไรเดินบนหลังคาพะกะ อะไรเดินบนหลังคา เสียงเหมือนมีอะไรเดินบนหลังคาครับทุกคน ศาลา จะพังแล้วนะ ตรงนู้นเนี่ยพังหมดแล้วนะครับ แถวนี้มีแต่คนมือบอลนะครับ เขียนตัวหนังสือเลยไม่รู้เต็มไปหมดเลยเนี่ย
ตรงนี้ป้ายอะไรพี่
อ่าไปไปเอ่อทำเขื่อน ทำอ่างอ่างเก็บน้ำ เดินไปสำรวจข้างล่างดู เฮ้ยระวังเว้ยระวัง ระวังระวัง ลื่นใบไม้ลื่น ไม่มีอะไรนะครับทุกคน <coughs> ทำไมมันเงียบจังวะที่นี่กะ เงียบมากๆเลยครับทุกคน
ตรงนี้เมื่อก่อนเป็นอะไรนะพี่
อ๋ออ่างเก็บน้ำครับตรงนี้
อ๋อ
เป็นอ่างเก็บน้ำ
ทำไมมันเงียบสนิทแบบนี้อ่ะพี่
อืม มันเงียบแบบผิดปกติอะเสียงสงเสียงสัตว์อะไรก็มันลงมันแรงอะไรเนี่ย ไม่ค่อยได้ยินเลยปกติเนี่ยมันจะดังมากเลยนะ อืม
นี่ใบไม้ยอดอ่อนคืนแล้วเปล่าเว้ย
ใช่เอ่อช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงฤดูใบไม้ ผลินะ
ได้ยินเสียงตุ๊กแกไหมพี่
ได้ยินมันร้องทักอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ มีเสียงมาจากบนยอด
เฮ้ยเสียงอะไรบินว่อนวะกะ
มาดูตรงนี้นะ
เฮ้ยปากกาปากกาเฮ้ยทางนี้เฮ้ย
ไหน จริงหรือเปล่า
ใช่
เอ้ยใช่หรือเปล่า เหมือนมันท้องมันก้มลงแบบนี้
ฮะเหมือนคนท้อง
ใช่เนอะ เหมือนคนท้องเลย
ใช่ใช่ครับทุกคนเอ่อดวงวิญญาณ พี่สาวครับ
ฮัลโหลพี่ พี่ครับ ได้ยินผมไหม
เฮ้ยไปดักรอทางนู้นดิปะกา ไปดักรอทางนู้นดิ เจอไหม
หาย
หาย
ใช่
เดี๋ยวผมเนี่ยให้ปากกาไปดักรอทางนู้นนะเดี๋ยวผมจะดักรอทางนี้ ไหนผมลองดูทางนู้นดิ เดี๋ยวให้ปากกาไปดูทางนู้นนะเดี๋ยวผมมาดูทางนี้ อืมตอนนี้ลมพัดอ่อนๆนะทุกคน เมื่อกี้เนี่ยเจอเต็มตาเลยนะครับเดินก้มๆเงยๆนะกา
ได้
เหมือนคนท้องใช่ไหม
ท้าเหมือนคนท้องเลย
ท้องเนี่ยป่องใช่ไหม
เฮ้ยนั่นนั่นนั่น
อ๋ออะไรเฮ้ย
นั่น
อะไรเฮ้ย
นั่น นั่นนั่นนั่นเห็นไหม
ฮัลโหลครับพี่สาว
นั่นฮัลโหลครับพี่ ฮัลโหลพี่ พี่มาอยู่ที่นี่นานยังครับ
เฮ้ยเสียงหมาเห่าวะกา เห่าอะไรนักหนาวะถามดิ
มันเดินไปข้างล่างไหมวะ
เดินไปข้างล่าง
ใช่
ลงไปดูข้างล่างเลยกา
ไปไป
ลงไปดูข้างล่างเลย ลงได้ไหมทางนู้น
ได้พี่ ตรงนี้ ลงไปยังไงวะเนี่ย ฮะ
อ๋อ
กดโดดลงเลยไหม กดโดดเลยนะ
มันสูงอะไม่กล้าโดดอะกา
ฮะ
กาโดดเลยเหรอ
เออ
อ๋อกาโดดเลยเดี๋ยว
พี่จะลงตรงไหน
เดี๋ยวพี่เดินไปทางนู้นไปเดินลงไปทางนู้นอ่ะ
โอเคพี่
เดี๋ยวให้ประกาศลงตรงนู้นเลยนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะ ไปดักทางนู้นนะครับ โอเคครับทุกคนนี่ตอนนี้ปากกาอยู่นู่นนะ ระวังด้วยนะระวังด้วย ตรงนั้นมันสูง ผมไม่กล้าลงตรงนั้นนะมันสูงนะ เดี๋ยวลงไปขาหักแขนหักเนี่ยยุ่งเลยนะครับ ฮะอะไร กบอะไร แล้วกบอะไร ตรงนี้เนี่ยเศษแก้วเยอะนะครับเดินเนี่ยต้องระวังมากๆเลยนะครับ
อ๋อพี่
ฮะ
พี่สาวคนนั้นหายไปไหนอ่ะ
เราจะไปรู้ไหมเนี่ย มากันสองคนเนี่ย จะให้ถามใครเล่า
เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เดินบริเวณนี้นะเราอยู่ข้างบนสะพานนะ
ใช่ตรงนี้เนี่ยเสียงจะก้องมากๆเลยนะเพราะว่ามันเป็น เหมือนคล้ายๆอุโมงค์นะปะกะ เสียงเนี่ยจะสะท้อนนะครับ
มีรอยคนอ่ะเผาฟาง
รอยคนมาเผาไฟ เผาอะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าน่าจะมาอะไรต่างๆนี่แหละพี่
เฮ้ยรองเท้าคู่นี้ยังอยู่ป่ะปะกะ มากี่รอบกี่รอบยังอยู่ที่เดิมอ่ะ นี่รองเท้าคู่เนี้ย ใช่รองเท้าพี่สาวเขาหรือเปล่าไม่รู้
เออใช่เนาะ
ใช่ป่ะแล้วอีกข้างนึงไปไหนอะ
เหมือนรองเท้าผู้หญิงเป๊ะเลยอ่ะ
รองเท้าผู้หญิงนะเนี่ย หายไปข้างนึง อีกข้างนึงเนี่ยไปไหนไม่รู้
พี่สาวยังอยู่ที่นี่หรือเปล่าครับ
เฮ้ยกา
เฮ้ยข้างบน
อะไร
ข้างบนนู่นนู่นนู่น
ข้างบน
เห็นไหมครับ พี่สาว พี่สาว
เฮ้ย
หิวอะไรไหมครับพี่สาว
เฮ้ย
เหมือนเหมือนท้องอ่ะพี่
เหมือนคนท้องอะเดินก้มๆเงยๆนะ
ใช่ เห็นเดินไหมครับ
ถอยก่อนวากาถอยก่อน ถอยก่อนเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เหมือนมันเต้นอ่ะพี่
ฮะ
เหมือนมันเต้นอ่ะดูดูหันหลังมันอย่างเดียวอ่ะ
เต้น โอ้เป็นไรอ่ะ เฮ้ย
หนูมันเต้นอ่ะพี่
กาขึ้นไปดูเลย ปากกาขึ้นไปดูเลยขึ้นไปดูเลย เอ้ยวิ่งเข้าไปเลยวิ่งขึ้นไปดูเลย ไประวังด้วยนะระวังด้วย
ขึ้นได้ป่ะพี่
ได้อยู่ได้อยู่
เอาหาย
ฮะ
พี่สาวหายไปไหนแล้ว
ไม่รู้ครับเมื่อกี้เนี่ยยืนอยู่ตรงนี้เลยเจอเต็มตาเลยครับ ดูทางนู้นดิ อ๋อได้ยินเสียงรถถึงด้วยตรงนี้ ถนนใหญ่เนี่ยจะอยู่ทางนู้นนะครับ อยู่ไกลจากอาตรงนี้ประมาณสัก กิโลครึ่งนะครับ
เหนื่อยมากนะครับทุกคน เมื่อกี้
ตอนนี้พกาก็อยู่ทางนู้นนะ
เราเห็นตรงนี้นะครับเมื่อกี้
เมื่อกี้ยืนอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหม
ก็
เหมือนคนท้องครับยืนแบบก้มๆเงยๆนะ
อ่า
เฮ้ยพกาได้ยินเสียงอะไรเปล่า ฮะ
นี่อยู่นะ
เหมือนอะไรหอนนะได้ไม่ได้ยินเหรอร้องโหยหวนเนี่ย ได้ยินคนเดียวเหรอ ไม่ใช่มั้ง ดังทางนู้นครับทุกคน
แล้วแกก็มาแล้วพี่
ฮะ
แล้วแก
ตุ๊กแก ปากกา โยนหินลงไปเลย โยนหินลงไปเลย ถ้าเจออีกรอบเนี่ยเอาหินโยนใส่เลยนะ ได้ยินเปล่า เฮ้ยเสียงอะไรวะกะ เสียงอะไร เฮ้ยระวังหนามนะ รกมากเลยตรงเนี้ย
อยู่ที่นี่หรือเปล่าครับ
เฮ้ย เสียงดังตรงนี้ครับแต่ไม่เจอตัวครับได้ยินแต่เสียง เฮ้ย ผมขึ้นไปดูข้างบนขึ้นไปดูข้างบนดิ กะ ไอเดินนำหน้าไปเลย เดินนำหน้าไปเลย มันมีอะไร ฮะ อ๋อเศษแก้วแตกมันแยงไฟนะ
เฮ้ยเว้ยเว้ย
เฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไรอะไรไปดิไปไป
เว้ยเว้ย มาแล้ว เว้ยเว้ยเว้ย
ไป